สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ ทุกท่านนะครับผม ขอต้อนรับพี่ๆ ทุกท่านเข้าสู่ช่องนะครับผม มาแล้วเด้อพี่ๆ เด้อ เอามาแล้ว มาแล้ว เสียงแจ้ๆ มาแล้วนะครับผม มาแล้วนะครับผม เด้อพี่ๆ เด้อ สำหรับในคลิปนี้นะพี่ๆ นะ น้องก็จะมีแนวทางเอามาฝากพี่ๆ เอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เป็นข้อมูลกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับแนวทางในมื้อนี้เด้อพี่ๆ เด้อ ในคลิปนี้นะครับผมนะ ของงวดใหม่นะครับผมเนาะ ของงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 เด้อพี่ๆ เด้อ เอามาตามกันต่อนะครับผม กับเลขปฏิทินพารวยฉบับนี้เด้อพี่ๆ เด้อ เห็นบ่ครับผม งวดที่ผ่านมาเนาะพี่ๆ เนาะ งวดที่ผ่านมา งวดวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมาเด้อพี่ๆ เด้อ เห็นบ่ครับผม พี่ๆ ว่าแม่นบ่ครับผม เข้าอีกแล้วเด้อพี่ๆ เด้อ เข้าแล้วนะครับผม เข้าอีกแล้วนะครับผม หลังจากสถิติหลายงวดที่เข้าก็เข้ามากันมาหลายๆ งวดอยู่เนาะพี่ๆ เนาะ ปฏิทินพารวยฉบับนี้เด้อพี่ๆ เด้อ เดี๋ยวผมให้เบิ่งย้อนหลังกันก่อนนะครับผมเนาะ นี่เห็นบ่ครับผม นี่ก็เข้า เห็นบ่นี่ งวดนี้ก็เข้า 3553 เด้อพี่ๆ เด้อ นะครับผม สิงหาคม วันที่ 1 สิงหานะครับผม นี่เห็นบ่ครับผม 16 สิงหาก็เข้านะครับ เห็นบ่ 7882 นะครับผมเนาะ 782 เห็นบ่ครับผม ก็สามตัวตรงๆ นะครับผมเนาะ แล้วก็งวดนี้นะครับผม งวดวันที่ 1 ว่าหั่น งวดวันที่ 1 เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผม งวดวันที่ 1 ว่าหั่นเด้อพี่ๆ ได้เห็นบ่ วันที่ 1 กันยาก็บ่เข้าเนาะพี่ๆ เนาะ เห็นบ่ บ่เข้านะครับผม ถือว่าบ่เข้านะครับผมเนาะ แต่ว่างวดนี้เข้าเด้อพี่ๆ เด้อ นี่เห็นบ่ 16 กันยานะครับผม 16 กันยาก็เข้าแล้วนะครับผมเนาะ มาอีกแล้ว เลขปฏิทินก็เห็นอยู่นะครับผม แม่นบ่ มี 2 มี 4 เด้อเนาะพี่เนาะ มี 2 มี 4 มี 3 มี 7 มี 6 หรือว่าตรง 4 กับ 1 ก็ตัวเดียวกันก็ได้เนาะพี่เนาะ เห็นบ่ครับผม นี่ แล้วก็มี 7 มี 6 นะครับผม ก็ 64 ก็ได้เนาะพี่ๆ เนาะ 21 ก็ได้อยู่เด้ ถ้าผู้ใดเอาเป็นเนาะพี่ๆ เนาะ นี่เห็นบ่ครับผม เอา แล้วงวดนี้เด้อพี่ๆ เด้อ มาตามกันต่อเลยนะครับผมเนาะ กับงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 เด้อพี่ๆ เด้อ เอา จะเป็นตัวใดไป เอาไปรับชมกันเลยเนาะครับผม อันนี้ครับผม มาแล้วนะครับผมเนาะ นี่สำหรับงวดวันที่ 1 เด้อพี่ๆ เด้อ เดือนตุลาคมนะครับผม นี่เดือน 10 เด้อพี่ๆ เด้อ 1 ตุลาคมมาแล้วครับผม เอานี่ครับผม ชัดๆ นะครับผมเนาะ เอา ชัดเจนบ่ครับผม ชัดอยู่แน่นอนครับพี่ๆ ครับผม เห็นชัดบ่ครับผม นี่เลขปฏิทินก็มีตัวใดครับผม มี 9 มี 0 มี 1 มี 6 แม่นบ่ครับผมนั่น เอาเบิ่งดีๆ เด้อพี่ๆ เด้อ เอาผู้ใดเบิ่งบ่ชัดก็ลองแคปหน้าจอแล้วลองไปขยายเบิ่งนะครับผม สำหรับปฏิทินฉบับนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะ ผู้ใดรอติดตามนะพี่ๆ ท่านใดชอบนะครับผม มักในแนวทางปฏิทินเล่มนี้เด้อพี่ๆ เด้อ เบิ่งเอานะครับผมเนาะ ปฏิทินพารวยนะครับผม งวดนี้ผมว่าแม่นอยู่เด้นะครับผมเนาะ เอาจัดให้นะครับผม งวดนี้ลองเบิ่งเด้อพี่ๆ เด้อ เบิ่งนะครับผม เข้าบ่เข้าก็บ่ว่ากันเนาะพี่ๆ เนาะ เอาน้องมาลงให้เป็นเพียงแค่แนวทางกันเท่านั้นเด้อพี่ๆ เด้อ งวดใหม่แล้วนะครับผม งวด 1 ตุลาเด้อพี่ๆ เด้อ เอามาชมกันนะครับผมเนาะ น้องมาลงให้เป็นเพียงแค่แนวทางกันเท่านั้นเด้อพี่ๆ เด้อ มักบ่มัก ชอบบ่ชอบจั่งใดก็ตัดสินใจเอานะครับเนาะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่ๆ เด้อ เป็นข้อมูลเป็นแนวทาง เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันเนาะพี่ๆ เนาะ ทุกแนวทางทุกตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุดเด้อพี่ๆ เด้อ เอาให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เป็นความชอบส่วนตัว เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่ๆ เนาะ ตามดวงคือเก่าเด้อพี่ๆ เด้อ ตามดวงนะครับผมเนาะ เอา สู้ๆ ครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผม กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเด้อที่ให้การติดตามรับชมนะครับผมเนาะ ทุกการกดไลค์ ทุกการกดแชร์ ทุกการกดติดตามนะครับผม ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผม เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่ๆเด้อ เอาถ้ามักถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องคือเก่านะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่ๆครับผม